สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับกับมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ วันนี้ episode ที่ ห้าสิบห้า ครับ หุ้น Jasmine Technology Solution นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม เน้นย้ำนะครับ มั่งคั่งอย่างยั่งยืน กด Subscribe นะครับ กดแชร์ กดไลค์ได้เลยนะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ครับผม วันนี้เป็นตอนที่ ห้าสิบห้า กับหุ้น Jasmine Technology Solution นะครับ เรามาดูกันเขาเพิ่งประกาศผลเรื่องของไตรมาสหนึ่งนะครับประกอบการที่ผ่านมาแล้วก็พบว่ามันขาดทุนกับเหมืองขุด Bitcoin นะครับ เรามาดูตัวเลขความเสียหายกันว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับผม ก่อนที่จะดูกันเนี่ยต้องเน้นย้ำว่าเรื่องของวิดีโอชุดนี้เนี่ยเพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือชี้นำอะไรทั้งสิ้น ต้องฝากกลับไปทบทวนข้อมูลกันเองนะครับ สามารถฝากคำถามฝากข้อคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ได้ ในในเอ่อ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราเคยคุยกันกับหุ้นตัวนี้เนี่ย Jasmine Technology Solution เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็น episode ที่ สี่สิบเอ็ด พี อี พันกว่าเท่านะครับ เป็นดังนั้นเราพูดถึง strategy ของเขานะครับ ค่อนข้างละเอียดทีเดียว เดี๋ยวยังไงถ้าสนใจเนี่ย สามารถกลับไปดูกันได้นะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในช่องของคอมเมนต์นะครับ ข้างล่างนี้นะครับผม มา หุ้น JTS นะครับ ตอนนี้ขึ้น SP อยู่นะครับผม ราคาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบแปด บาทต่อหุ้นนะครับ พี อี นะครับ ลดจากตอนนั้นพันกว่าเท่า ตอนนี้อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบหก เท่านะครับ ผลตอบแทนเงินปันผลไม่มีนะครับ แล้วราคาต่อบัญชีเนี่ย สามร้อยสามสิบหก เท่านะครับ Market Cap โอ้โห สองแสน กว่ากว่าล้านบาทนะครับผม หุ้นอะไรเนี่ยนะครับ ราคา สามร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ พี อี แปดร้อยสี่สิบหก เท่า ไม่จ่ายปันผลนะฮะ มูลค่าบริษัท สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาท ติด SP ด้วย โอ้โห ยังอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไล่ดูรายละเอียดกันนะครับ นี่ครับ รายละเอียดหน้านี้ก็คือจาก Settrade นะครับ ไม่มีการจ่ายปันผลมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ห้าปีย้อนหลังไม่มีการจ่ายปันผลมาเลยนะครับผม แล้วก็ปัจจุบันนะคะอยู่ขึ้น SP ส่วนไม่มีโบรกเกอร์ โบรกเกอร์บริษัทใดที่ cover นะครับ ประมาณการโดยนักวิเคราะห์เนี่ยนะครับ เลยไม่มีใคร คือเราก็ไม่รู้ว่านักวิเคราะห์มองหุ้นตัวนี้ยังไง อาจจะเป็นเพราะว่า พี อี มันสูงมากนะครับ เกิน เกิน range ที่นักวิเคราะห์จะกล้าที่จะออกบทวิเคราะห์นะครับ ไตรมาสหนึ่งออกมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าถ้าดูบริษัทจริงๆเนี่ย รายได้บริษัทเนี่ยปกติอยู่ที่ประมาณ ร้อย สองร้อย ล้านนะครับ มีปีที่แล้วเนี่ย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งปีเนี่ยขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านนะครับ ก็กำไรเมื่อก่อน สิบห้า ล้าน หก ล้าน สี่สิบสี่ ล้าน ในปีล่าสุดเนี่ยกำไรมาเป็น สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ แต่พอมาเป็นไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยรายได้ก็คือ ห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ถ้าดูรายได้ก็ถือว่า อยู่ในเขาเรียกว่าสเกลทั้งปีก็น่าจะประมาณพันปลายๆถึง สองพัน ล้านได้นะครับรายได้สำหรับปีนี้ ส่วนกำไรเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าสิบหก ล้านนะครับ ถ้าดูแล้วอย่างนี้ก็มีสิทธิ์ที่กำไรปีนี้เนี่ยน่าจะสูงกว่า สูงกว่าปีที่แล้ว แต่เดี๋ยวต้องต้องมาดูข้อมูลรายละเอียดกัน Background นะครับ ตอนนี้เขาออก Analyst Presentation เมื่อไตรมาส สี่ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมเขาคุยเรื่องของตัว section หนึ่งเนี่ยก็คือ global comparison ในการเรื่องของตัว ทำไอเหมือง Bitcoin นะครับเขาบอกว่ามีบริษัทหลายๆ บริษัทเนี่ย ทำเหมือนเหมือง Bitcoin มา ไม่ว่าจะเป็น MicroStrategy นะครับ นะครับ มีเรื่องของตัว Bitfarm นะครับ Hut แปด Hut แปด นะครับ Riot นะครับ Marathon สังเกตคือทุกบริษัทสีน้ำเงินเนี่ยเป็นรายได้นะครับ ส่วนเขียวหรือแดงเนี่ยเป็นกำไรก็มี MicroStrategy ขาดทุนนะฮะ Marathon ขาดทุนเนาะ ส่วนอีกสามบริษัทนี้กำไร ส่วน JTS เนี่ย Jasmine Technology Solution เนี่ยเพิ่งเริ่มทำนะครับ ก็เขาบอกว่ารายได้ ห้าสิบเจ็ด ล้าน ยู เอส นะครับ แล้วก็กำไรอยู่ที่ แปด ล้าน ยู เอส นะครับ นี่คือภาพรวมตอนสิ้นปีที่แล้ว เขาก็ทำไม JTS เนี่ยถึงอยากทำนะฮะ Bitcoin บอกว่าเขามีประสบการณ์เนาะ ทั้งเรื่องของไอการใช้กับบริษัทแม่คือ JAS นะครับ JAS เนี่ยในการออก issue financial instrument นะฮะทั้ง ประเทศไทยและต่างประเทศเนี่ย Warrant นะครับ Fund Infrastructure นะครับ Local Bond International Bond เนี่ยพวกนี้คือบริษัทแม่เนี่ยช่วยหาเงินให้นะครับ ประเด็นที่สองก็คือ JAS เนี่ยมี กระแสเงินสดเยอะมากนะครับ มีสินทรัพย์เยอะมากนะครับ ที่สามารถให้ทาง JTS เนี่ยยืมมาได้นะครับ ไม่ว่าจะออกบอลออก Infrastructure นะครับ ซึ่งสามารถที่จะ ออกออกคือพูดง่ายๆบริษัทแม่เนี่ย ออกทุนได้นะงั้นเถอะในการทำเหมืองเหมืองเหมือง Bitcoin นะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าจริงๆเนี่ย บริษัท JTS เนี่ยเขาก็สามารถที่จะซื้อตัวเหมืองขุดโดยตรงได้จาก Bitmain นะฮะ Bitmain เขาบอกว่าเป็นได้ราคาที่ดีนะครับ แล้วก็สร้างเรื่องของ Payback Period อย่างกลับมาได้อย่างรวดเร็ว นะครับ สุดท้ายก็คือเขาบอกมีการคุยกับการไฟฟ้านะครับ พี อี เอ นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆที่ทำพลังงานเนี่ยนะครับ เพราะว่าสามารถเอาไฟไฟที่เขาเหลืออยู่เนี่ย นะครับมามาช่วยในการ ในการไอ้บริหารค่าไฟแหละนะครับ เพราะว่าทำเหมือง Bitcoin เนี่ยค่าไฟก็เป็นส่วนสำคัญอยู่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็บอกว่าสำหรับประเทศไทยเหมาะสมนะครับ ในการทำเหมือง Bitcoin เพราะว่า เราเนี่ยไม่มีไม่มีสงครามนะครับ ไม่มีภัยธรรมชาติใหญ่ แล้วก็การเมืองค่อนข้างนิ่งนะครับ เช่นในทำที่จีนเนี่ยอยู่ดีรัฐบาลประกาศมาว่าคริปโตเคอเรนซีผิดกฎหมายอย่างเงี้ยคาซัคสถานเนี่ยเขาบอกว่า อาจจะมีเรื่องของไฟไม่พอนะครับเท็กซัสเนี่ยก็เรื่องของไฟอาจจะไม่พอเหมือนกัน ก็เลยบอกว่านี่คือเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ทำที่เมืองไทยได้ นะครับ ส่วนเรื่องของไอ้ ไอ้เหมือง Bitcoin เนี่ยเขาบอกว่า เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ ปีปีหนึ่งเนี่ยน่าจะออก bitcoin ใหม่เนี่ย สามแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย bitcoin ต่อปีนะครับ นี่คือตลาด ใหญ่ของ global อย่างเงี้ยถ้าเราขุดใครสามารถขุดได้เนี่ยก็มีโอกาสรวยเท่านั้นนะครับ ส่วน direction ของทาง JTS เขาบอกว่าไงตอนนั้นก็คือเขาอ่ะเขาตอนนั้นเขาบอกว่ามี miner อยู่แล้ว ห้าร้อยยี่สิบห้า miner นะครับ performance ก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันนะครับ แล้วก็เขามีเรื่องของ data นะครับอันนั้นก็คือ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ย ว่าเขาได้เขาได้มี Bitcoin อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับณตอนนั้นนะครับผม แล้วก็นี่คือหลักๆที่เราควรจะสนใจคือกลยุทธ์เขาบอกว่า แต่ละไตรมาสเนี่ยเขาจะต้อง ส่งเขาต้องมีเขาเรียกว่านะ มีตัว เอ่อ new miner เนี่ยเยอะขึ้นทุกไตรมาสนะครับ แต่สิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ จาก ห้าหมื่น เป็นแสนเจ็ดหมื่นในไตรมาสสองนะครับ สองแสนเก้าหมื่นหกพัน เป็นไตรมาสสามนะครับ สิ้นปีเนี้ยเล็งไว้ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็พอปีหน้าก็เล็งไว้ที่ หนึ่งล้าน ห้าหมื่นสองพัน นะครับผมนี่คือ schedule ของเขาที่เขาต้องการ นะครับนะครับเรื่องของในตัว miner ต่างๆ หน่วยนี้ก็คือเป็นเรื่องของ ไอ ที เอช per S นะครับ คือเรื่องของ rate นะครับ performance ของเขาที่เขาเขาต้องการไป อ่ะ ส่วน miner performance ก็ชัดเจนนะครับเขาว่าก็ไล่มาว่าปัจจุบันเนี่ย เอ่อ Bitcoin per Q ที่เขาสามารถทำได้ไตรมาสหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบหกจุดสี่ coin นะครับ ไตรมาสสองเขามอง สี่สิบห้าจุดหก coin นะครับ นี่เขาคิดว่าเขาจะพยายามขุดให้ได้เนี่ย ตามเรื่องของไอตัว hash rate growth นะครับ นี่ใครเป็นใครทำเหมืองอยู่ก็จะรู้หน่วยพวกนี้พวกนี้ดีนะครับ นะครับ ว่าอย่างเนี่ยเขาบอกว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ย ก็เขาเล็งก็คือ ศูนย์จุดสองสาม Bitcoin per day นะครับ ที่ rate ก็คือ ห้าหมื่น ห้าหมื่น hash hash rate ต่อต่อวินาทีนะครับ ส่วนไตรมาสหนึ่งปีหน้า สี่จุดเจ็ดเก้า Bitcoin per day นี่คือที่เขาต้องการผลิต Bitcoin ออกมา Conclusion ก็คือ หลักๆของเขาเนี่ยเขาต้องการก็คือ ทำให้ได้คือ ยี่สิบสอง Bitcoin per day นะครับ หรือ แปดพัน Bitcoin ต่อปีนะครับ แล้วก็ JTS ต้องการเป็นที่หนึ่งนะฮะ Global Bitcoin Mining นะ นี่คือหลักเลยนะครับของ JTS Jasmine Technology Solution นะครับผม Conclusion เขา เขาตั้งเป้าชัดเจนเป็นที่หนึ่งนะฮะ Global Bitcoin Mining อ่ะ เรามาดูกันนะครับ นี่คือแผนธุรกิจของเขานะครับ ตอนทำตอนสิ้นปีที่ผ่านมานะครับ มาดูประกาศผลไตรมาสหนึ่งเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไตรมาสหนึ่งก็คือถ้าดูในเว็บ Settrade เนี่ยนะครับ ประจำวันที่ สิบ พฤษภาคมเนี่ยประมาณทุ่มสี่นาทีเนี่ย เรามาคลิกดูนะครับคำอธิบายและวิเคราะห์ของฝ่ายจัดการไตรมาสที่หนึ่งสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก็เขาบอกว่าชี้แจงผลประกอบการนะครับนี่หน้าตาหนังสือสับเป็นท่อนๆเนาะ ผ่านการสอบทานจากผู้สอบบัญชีนะครับ แล้วก็ประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและธรรมาภิบาลแล้วเนี่ย ก็เขามีชี้แจงผลงานดำเนินงานดังนี้นะครับ เรื่องแรกก็คือถ้าไล่มาดูกันเนี่ย คอลัมน์ที่สองนะครับไตรมาสหนึ่งทับหกห้าเนี่ยกำไรเขาทั้งบริษัท เก้าสิบหก ล้านบาทนะครับ เทียบกับ Q on Q เนี่ย เทียบกับไตรมาสสี่ที่ เจ็ดสิบ ล้านบาทก็เติบโต สามสิบหกจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วกำไร แปดสิบห้า เอ้ย กำไรเพิ่มขึ้นมาแปดกำไรปีที่แล้วคือ สิบ ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้นมา แปดสิบห้า ล้านบาท หรือ แปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้โห นี่คือกำไรเพิ่มขึ้น สิ่งที่อยากจะเน้นก็คือ รายได้ครับ รายได้เนี่ยก็คือเหมือง bitcoin เนี่ยรายได้เขาได้มา ยี่สิบห้าจุดสองสาม ล้านบาทนะครับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วรายได้ตัวนี้ยังไม่มีนะครับเหมืองขุด bitcoin นะครับไตรมาสสี่ก็คืออยู่ที่ สิบสองจุดสามหนึ่ง ล้านบาท ตอนนี้ธุรกิจเหมือง bitcoin เขาอยู่ที่ไตรมาสเนี้ยรายได้ ยี่สิบห้าจุดสองสาม นะครับแต่ สังเกตไตรมาสสี่เนี่ย นะครับรายได้ สิบสอง ล้านจาก bitcoin ต้นทุนแค่ สิบ ล้านนะฮะกำไรอยู่ สอง ล้านกว่านะครับ ไตรมาสหนึ่งครับรายได้ ยี่สิบห้าจุดสองสาม นะครับต้นทุน ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะฮะเจอค่าว่าน่าจะเจอค่าน้ำมันไปเนาะขาดทุนครับทุกท่านขาดทุนจากธุรกิจเหมืองขุด bitcoin นะฮะนี่คือขนาดบริษัทใหญ่นะครับขาดทุนเข้าไปก็ลบกันคร่าวๆก็คือ ประมาณ สี่จุดห้าสอง ล้านบาทนะฮะขาดทุนนะฮะก็เลยเข้าใจว่านี่คือเป็นสะเทือนอยู่มันอยู่เหมือนกันเนาะธุรกิจเหมือง bitcoin ขาดทุนไปแล้วนะครับ ไตรมาสแรกนะครับผม ก็เขาบอกว่าเนี่ยกำไรโดยรวมเพิ่มขึ้นนะนี่คือภาพรวมทั้งบริษัทนะครับ แล้วก็ไล่ถึงเรื่องของรายได้รวมนะครับถ้าเราดูหลักๆก็คือเรื่องของ ธุรกิจออกแบบธุรกิจเครือข่ายคมนาคมจัดหาเนี่ยอันนี้โอเคเนาะเราเห็นอยู่แล้วธุรกิจ รายได้ธุรกิจเหมือง bitcoin เนี่ยเขาทำได้ สิบหกจุดหก เหรียญ bitcoin นะครับ โอ้ได้ สิบหกจุดหก เหรียญ bitcoin ในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะครับคิดเป็นเงิน ยี่สิบห้าจุดสองสาม ล้านบาทนะครับผม แล้วก็ที่ไตรมาสสี่เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ดจุดแปด เหรียญ bitcoin นะครับ ก็ ก็ชัดเจนก็คือรายได้ดีขึ้นนะฮะราคาถัวเฉลี่ยครับ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยหนึ่ง bitcoin เนี่ยเท่ากับ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้า เหรียญดอลลาร์นะครับที่ไตรมาสสี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะฮะลดไป หมื่นสองพัน หมื่นสองพัน เหรียญเนาะเราบอกว่ารายได้มันหายไปเยอะนะครับต่อต่อต่อเหรียญ bitcoin นะครับผมเนาะนี่คือเน้นย้ำนะครับรายได้หายไปหนึ่ง bitcoin หายไป หมื่นสองพัน เหรียญนะฮะ ก็สะเทือนอยู่เหมือนกันนะทำให้ต้นทุนเขาเอ้ยรายได้เป็นบาทเขาลดลงนะครับผม แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายต้นทุนต่างๆเนี่ยนะครับก็มีการเพิ่มขึ้นลดลงนะครับผมอันนี้เขาไม่ได้แยกรายละเอียดของต้นทุนของ bitcoin เนาะ แต่นี่ครับ เขาบอกว่าต้นทุนเหมือง bitcoin เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ล้านบาทนะครับ ส่วนอื่นเขาไม่ได้พูดถึงเนาะว่าขึ้นมาจากค่าเสื่อมหรือค่าไฟอันนี้เป็นค่าไฟแหละเพราะ คิว หนึ่ง ค่าไฟก็เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกัน นะฮะ แต่บริษัทเนี่ยเขาบอกว่ากำไรส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะตอนนี้เป็น เก้าสิบหกจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทนะครับดีขึ้นมาเรื่อยๆนะต้องบอกว่าบริษัทจริงภาพรวมเนี่ย ก็ดูดีขึ้นนะครับตั้งแต่ไตรมาสสามนะครับไตรมาสสามขึ้นมาเนี่ยบริษัทภาพรวมส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยดูดีขึ้น แต่เรามาดูอนาคตดีกว่าเขาบอกว่าเป้าหมายและแผนธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับณขณะที่แจ้งผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเขาบอกว่าการพัฒนาธุรกิจและสร้างความแตกต่างเพื่อเพิ่มศักยภาพ และตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีของบริษัทด้วยการลงทุนในธุรกิจเหมืองขุด bitcoin เป็นรายแรกของประเทศไทยนั้น ทางบริษัทดำเนินตามแผนธุรกิจในปี สองห้าหกห้า เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ เป็นไปตามเป้าหมายเนาะ โดยในไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยทาง บริษัท JasTel Network นะครับ JasTel ซึ่งเป็นบริษัทย่อยเนี่ยและเป็นผู้ประกอบธุรกิจเหมือง Bitcoin เนี่ย มีจำนวนเครื่องขุด Bitcoin ที่ติดตั้งเสร็จแล้วจำนวน ห้าร้อยยี่สิบห้า เครื่องนะครับ ตอนนี้เครื่องเขามี ห้าร้อยยี่สิบห้า เครื่องนะครับ จำนวนขุดรวมกำลังขุดรวมนะครับ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กับ ยี่สิบ นะครับ Data Hash per second นะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยจะทยอยเข้ามาอีก สามพัน เครื่องนะครับ โดยไตรมาสสองเนี่ยเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย เครื่องนะครับ ไตรมาสสามเพิ่ม เก้าร้อย เครื่อง ไตรมาสสี่เพิ่ม เก้าร้อย เครื่องนะครับ ทำให้ปลายปี สองห้าหกห้า เนี่ยว่า JasTel จะมีเครื่องขุด Bitcoin ที่ส่งมอบแล้วทั้งสิ้น สามพันห้าร้อยยี่สิบห้า เครื่องครับ จำนวนขุดรวมทั้งสิ้น สี่แสนสองหมื่นสองพันยี่สิบ นะครับ ที เอช per second นะครับ แล้วก็เขาต้องการ ขุดเครื่องขุดเนี่ยทยอยเพิ่มขึ้นมาให้มีกำลังขุดรวมทั้งสิ้นเป็น หนึ่งล้านนะครับ ที เอช per second นะครับ ภายในไตรมาสหนึ่งปีหน้า ก็ไม่รู้ว่าราคาเป็นเท่าไหร่นะครับ อัดเต็มที่นะครับ เครื่องขุดแล้วปีหน้าเนี่ยต้องเพิ่มมาก็ดูอย่างนี้ก็ต้องเพิ่มมาให้ได้นะครับ ภายในไตรมาสหนึ่งปีหน้าเนี่ย ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ นะครับ แต่เขาบอกว่าธุรกิจเหมืองขุด Bitcoin เนี่ยบริษัทควบคุมได้คือจำนวนเครื่องนะครับ สองคือกำลังขุดนะครับ แล้วก็ต้นทุนค่าไฟเนี่ยอาจจะควบคุมได้นะครับ และการบริหารจัดการภายในบริษัทนะครับ แต่ที่เขาควบคุมไม่ได้คือราคาข้างนอกคือราคา Bitcoin นะครับ แล้วก็อัตรา hash ของเครือข่ายนะครับ hash rate network นะครับ แล้วราคาเครื่องขุดเนี่ยเขาอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่เขาบริษัทก็เลยต้องกำหนดแนวทางในการบริหารความเสี่ยงด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ติดตามเพื่อรักษาผลประโยชน์ของบริษัท และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับไอ้ธุรกิจคมนาคมนาคมเนี่ยก็ให้บริการเช่าที่รับฝากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะ ไอ ดี ซี Internet Data Center นะครับ แล้วก็ทำเรื่องของไอ้เครือข่ายคมนาคมนาคมนะครับ มากกว่าร้อยล้านบาทนะ สำหรับ ไอ โอ ที นะครับผม ก็เราเข้าใจมากขึ้นนะครับสำหรับบริษัท JTS นะครับ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ต้องระวังนะครับ ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยขึ้นเครื่องหมาย SP นะครับ เป็นเครือข่าย เข้าข่ายมาตรการกำกับการซื้อขายเลเวลสามนะครับ หุ้น JTS นะครับ ขึ้น SP ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมศุกร์ที่ผ่านมานะครับ หนึ่งวันนะครับผม แล้วก็เขาประกาศว่าอยู่ในระดับสามนะครับ หยุดพักการซื้อขายในวันทำการแรกนะ แล้วก็ห้าม net settlement นะครับ ห้ามคำนวณวงเงินซื้อขาย แล้วก็ ไอ้เรื่องของ cash balance เหมือนกันนะครับ ก็เริ่มต้น ยี่สิบ พฤษภาคมถึง เก้า มิถุนายนนะครับ ก็บอกว่าอันนี้ใคร เป็นขาเสี่ยงขาลุยต้องระวังทั้งเรื่องพื้นฐาน แล้วก็ต้องระวังทั้งเรื่องของประกาศของบริษัทให้ ของตลาดหลักทรัพย์ให้ดีนะครับ จะได้เข้าใจเพราะว่า หุ้นตัวนี้ก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะท้าทายความเข้าใจพอสมควรนะครับ ในแง่พื้นฐาน แล้วก็ในแง่เรื่องของไอ้ประกาศนะครับ หยุดพักการซื้อขายเหมือนกัน นะครับ JTS เราคุยกันเนาะ ราคาปิดล่าสุดคือ สามร้อยหกสิบแปด บาทต่อหุ้นนะฮะ พี อี แปดร้อยสี่สิบหก เท่านะครับ ไม่จ่ายปันผลมา ห้า ปีนะครับ มูลค่าบริษัท สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาทครับ ติด SP ใคร คิดจะลงทุนเสี่ยงต้องดูพื้นฐานต้องดูประกาศต่างๆให้ดีนะครับต้องทำความเข้าใจนะครับ เพราะว่า มีหลายๆประกาศออกมาเหมือนกันกับหุ้นตัวนี้นะครับผม เน้นย้ำนะครับ เพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผู้ฟังผู้ฟังต้องกลับไปทบทวนข้อมูลเองครับผม ก็วันนี้ episode ที่ ห้าสิบห้า ครับ JTS นะครับ ผลงาน คิว หนึ่ง นะครับที่ขาดทุนไป ลองดูกันกับธุรกิจเหมือง Bitcoin บางครั้งอย่างยั่งยืนขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดี